น้ำใจเด้อ
เอาให้อีกแล้ว
บ่เป็นหยังค่ะเดินทางปลอดภัย
โอ้คือมัน
ฮักแพงกันฮักแพงกัน
คือให้หลายแท้
บ่เป็นหยังจ้าน้ำใจมื้อหน้าจะ
มันแพงได้นี่น่ะ
บ่เป็นหยังน้ำใจน้อง
โอ
น้องแถมให้อยู่ดีมีแฮงเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
้ ขอบคุณหลายๆครับ
ฝากร้านหน่อยเด้อจ้าพี่น้องฝากร้านหน่อยเด้อร้านผลไม้ออกจากปั๊มน้ำมันปตทร้านที่สองเด้อจ้าขอบใจจ้า
ครับผม มีเบอร์โทรบ่ครับ
ก่อนก่อนที่ฮอด
ศูนย์เก้าห้าเก้าห้าหนึ่งห้าห้าศูนย์สอง
อีกเทื่อหนึ่งครับ
น้อง ศูนย์เก้าห้าเก้าห้าหนึ่งห้าห้าศูนย์สองน้องกระต่ายค่ะ
น้องกระต่าย โอเค
จ้าโอเค
<laughs> เอ้ยโอ้ยไปเต้นของเราหลาย
ตัวนี้สามขีดร้อย
เออ
ถ้าเป็นแพ็คแพ็คก็สองร้อยบาทจ้ะแต่ถ้าเนี่ยไอ้หักกว่านี้ก็ให้โลละสองร้อยแปดสิบ
โอ้ มาอีหยังก็อันที่มานำแม่เมื่อกี้นี่บ่
อินทวา
อืมกิน เอ่อ
อินทวาลำ
ทวารำทวารำอืมเอาสบายดีเด้อสบายดี สบายดีอยู่มุกดาหารพี่น้องเอ๋ยเนาะเอ่อมาซื้อผลไม้รากไม้
จ้า
เมื่อต้นก่อนเนาะเอ่อที่โต
ขอเชิญพี่น้องฟังสายมาซื้อน้ำกันเด้อ
โดย
เดี๋ยวแถมให้พิเศษเลยจ้า
เนาะ เออเออเออซื้อห้านหยังครับนี่
อ่า
บ่มีซื้อบ่
น้องกระต่ายค่ะ
น้องกระต่าย
จ้ามีชื่ออยู
โอ้ย
่
ห้านน้องกระต่าย
กำลัง กำลังทำป้ายอยู่จ้ะ
<laughs> อ๋อครับครับ
อืม
จ้าน้องกระต่ายน้อยนอนนา
อืม
กระต่ายน้อยนอนนา
น้องกระต่ายน้อยนอนนา
แม่นจ้า จ้า
ปาที่โตพี่น้องมีผลไม้ทุกชนิด
แม่นจ้า
เนาะเออมีเบิดเลยทุเรียนเอาบ่แม่นอันนี้เนาะเปลือกมัน <laughs> เอแตงโมก็มีลำไยก็มีลำไยยังอยู่นำเฮือน
จ้า
มะขามนี่ถุงเท่าไรครับ
ร้อยยี่จ้ะเป็นสีทองหวานจ้ะ
เอ่ออัน
จ้า
อันเดียว <laughs>
ให้ร้อยเดียวเลยจ้ะลดให้เลยจ้ะ
เอ้ามันเดียวกันอันเดียวกันกับบ้านเราแหล้วเนาะ
ยังไม่ต่อรถเลยจ้ะรับประกันร้านนี้
อืมโอเคโอเคเป็นไง
ซื้อผลหมากรากไม้ครับฝากไว้ตอด
นี่แหละเอาอยู่เอามังเอามังคุดนำแน่จักถุงจักใดเนาะ
ตัวนั้นมันจะแข็งจากตัวใหญ่มันสองโลเขาเอาตัวนิ่มให้ตัวน้อย
อ๋อ
โอ้ยผลไม้จะแห้งจากร้อยยี่
เออ
แล้วก็ร้อย
ไฟเราหลายเลยพี่น้องซึลึอยู่เนาะ
แม่
ไม่ยังนะ
ผลไม้อบแห้ง
แม่นจ้ะ
โอ้
ผลไม้นำเข้า
แบบนั้นก็มีอันนี้เนาะ โอ้ยบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเกรงใจเนาะ
เอาบ่เตียงชิมนะลาให้ชิม
บ่บ่มันหวานถ้าแนวบ่หวานน่ะซิมอยู่
อันนี้ร้อยยี่จ้ะ
อืม หวานครับ
อันนี้จะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆจ้ะ
พอแล้ว
โอเค อันนี้น้ำใจน้องแถมให้เด้อ
อืม แถมให้พร้อม
อืม
ทุเรียนในสามเก้าคิดสามแปดอันนี้ร้อยสองร้อยสามสี่ห้าหกสองสี่หกบวกหกร้อยเก้าร้อยแปดสิบจ้าที่เก้าบาทเอายังจะได้ยังก็เอาอินทผลัม
<laughs>
ให้เลยจ้ะของแพง
หมวยทอนเลยบ่
ไม่ไม่ทอดเลยบ่โอ้โห
เอานี่ให้ผมก็ได้
เอายังจ้า
นี่มังคุดนี่
ได้จ้า
มังคุดถุงหนึ่ง
มังคุดตัวหนึ่งเนาะ
กับกับมะขามถุงหนึ่งก็ได้ พอดีเป็น
ได้จ้ะเป็นสองร้อยได้จ้ะเอาตัวนิ่มนี่มันจะอันนี้ตัวนี้มันจะอยู่ได้โดนหรือจะได้ตัวนี้
สอง สองร้อยเนาะ ดูได้โดนกันบ่ ตัวนี้ดีกว่า
ตัวนี้มันจะแข็งนิดนึงแต่ข้างในข้างในงามจ้ะ
จะแข็งบ่ อันนี้งามบ่โอเค
นี่น้องสิแกะให้เบิ่งมะขามถุงหนึ่งลูกล่ะ
เมื่อไรกินเลย มะขามถุงหนึ่งว้า
ได้อยู่เนาะ
มากินเลย
เจ้า
อ่า
อันนี้เงินทอนจ้ะขอบใจจ้า
<laughs> อ่า โอเค
ขอบใจเด้อ
ขอบใจ ขอบใจหลายๆ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
จ้า
ปิดจักโมงครับนี่
อันนี้ ปีสามสามสี่ทุ่มจ้ะ
ปิดสี่ทุ่ม
ประมาณนี้จ้ะเริ่มเก็บกันสามทุ่มพอด้านปิดเขาก็เริ่มเก็บจ้ะน้ำใจเด้อ
เอาให้อีกแล้ว
บ่เป็นหยังค่ะเดินทางปลอดภัย
โอ้คือมัน
ฮักแพงกันฮักแพงกัน
คือให้หลายแท้
บ่เป็นหยังจ้าน้ำใจมื้อหน้าจะ
มันแพงได้นี่น่ะ
บ่เป็นหยังน้ำใจน้อง
โอ
น้องแถมให้อยู่ดีมีแฮงเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
้ ขอบคุณหลายๆครับ
ฝากร้านหน่อยเด้อจ้าพี่น้องฝากร้านหน่อยเด้อร้านผลไม้ออกจากปั๊มน้ำมันปตทร้านที่สองเด้อจ้าขอบใจจ้า
ครับผม มีเบอร์โทรบ่ครับ
ก่อนก่อนสิฮอด
ศูนย์เก้าห้าเก้าห้าหนึ่งห้าห้าศูนย์สอง
อีกเทื่อหนึ่งครับ
น้อง ศูนย์เก้าห้าเก้าห้าหนึ่งห้าห้าศูนย์สองน้องกระต่ายค่ะ
น้องกระต่าย โอเค
จ้าโอเค
ก่อนสิฮอดด่าน
พี่น้องเอ้ย ก่อนสิฮอดด่าน
สะพานมิตรภาพไทยลาว
ขากลับ ขากลับ
นะครับ
ค่ะครับ
ขากลับเมื่อบ้านเฮา
ออกจากปั๊มน้ำมันอยู่ร้านที่สองจ้ะโอเคปั๊มน้ำมันปตทอยู่ร้านที่สอง
เออครับ
โอ
จ้ะ
โอเค
หลาย
้
ขอบใจเด้อสบายดี
โอ้ยน้ำใจเรางามอีหลีนี่พี่น้อง
จ้า
มีแต่แถมกับแถม
ผลไม้มหัศจรรย์
จ้า
มหัศจรรย์บ่
อ้าวมันดีหลายโลกนะนี่
<laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ไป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 
เว้าม่วน
อืม
ใจดีเนาะ ใช้อัดบ่ล้มเลย
ฮะ
<laughs> โอ้
ครับเลยครับเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันไหนไปก็ได้อ่ะโอเคพอได้เมื่ออันนี้
สองร้อยบาทป่ะวะ
เราแถมเนาะพี่น้องเอ้ย
เราขาย
อันสองร้อยบ่เราแถมกินนี่น่ะ
สอง สองร้อยได้น่ะอินทวานน่ะ
ป๊าโธ่
เราขายนะ
พี่น้องเอ้ยเนาะมาแวะอุดหนุนเอื้อยเรานี่เด้อพี่น้องเอ้ย จิตใจเพิ่นงามอีหลี
น้องกระต่ายเหรอจ๊ะ
น้องกระต่ายเพิ่นฝากเบอร์โทรให้แล้วกินนี่บ่จื้อบ่ลีก็ได้ มีแต่ไปไวมาไวนี่เฮาก็ได้ ถ่ายบรรยากาศขากลับเนาะให้พี่น้องเบิ่ง
โดย
เอ่อน้องเมฆพี่น้องเอ้ยโดยโดยโดย กำลังกลับจากไอ้เขียวหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะขากลับคือเก่า แต่ว่าบ่คือเก่านั่งรถบ่เตียงมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่เก่า
แต่รถรถโดยสารบ่ทันได้บัด
แม่นบ่ทันแล้วมัน
ได้นอนพี่เลย
มันดึกเติบเลยเนาะ แปดทุ่มมวนแปดทุ่ม แปดโมงครึ่งแล้ว
แปดทุ่มก็มา
พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ฮอดด่าน
เออ
โอ้ยเนาะอ่า แล้วก็ตุ๊กตุ๊กแท็กซี่ตาดคู่เหนื่อยเหนื่อยอะไรแต่ก็ เสียงเบรกมันอีดอีดอีดอะไร
เออ
แต่ก็เนาะอืม นี่สบายพี่น้องเอ้ย กลับค่ำๆนี่ก็ได้เนาะ อ่าที่เจ้า ไปกับบอลี่ก็สิได้เบิ่งวิธีปั๊มบัตร ข้ามไปข้ามมาแน่พี่น้องเพราะว่าถ้าเอกสารบอลี่แล้วก็สิลองข้ามมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปง่ายมาง่ายแน่ว่าซั่น ทางเบิ่งมื้ออื่นสิทักถามเพิ่นใหม่
จะตามก้นน้องมีก็ได้นะ
อืมเออๆๆเดี๋ยวสิเบิ่งก่อนนี่ก็น้องเมฆได้ปั๊มนี่เนาะเอามือนี่เนาะ
เออ
เพราะว่า อึด น้องเมฆเพิ่นก็มาเรื่อยจนเป็นแหละพี่น้องเนาะ เก่ามีแต่บ่เตียงอันนี้น้องเมฆไปปั๊มแทน แต่ว่าถ้าบัตรสปอร์ตเราต้องลงนำเด้เนาะ
แม่โอเค
คนขับต้องลงไปลงนะ
ลงแต่อยู่ฝั่งไทย
ฝั่งลาวไปลงเนาะ
เออ ฝั่งลาว ฝั่งลาวนี่ลงแต่พาสปอร์ตใหม่
เอออันนี้เรามีประวัติแล้วเนาะ
แม่พาสปอร์ตเก่านะไอ้คนหนึ่งลงก็ได้
ฮึบ โอเคพี่น้องฮอดแล้ว ด่านตมฝั่งไทยรถน้อยมื้อนี้พี่น้องรถบ่หลายปานใด ขามาก็รถน้อย เมื่อก็บ่หลายมีแต่รถ อ๋อรถน้ำมันนี่เนาะ รอข้ามเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย จอดนอนได้นี่เนาะ
แม่
รอคิวได้นี่ อ้าโต อ่า ชึบ แต่รถบรรทุก ชิดเข้าเลนนี้พี่น้องเอ้ย อืม
เขาส่องนี่ดิ รถ โดยอ่ารถส่วนบุคคล
ส่วนบุคคลชิดขวา อันนี้นะมีบอกอยู่
โดยสารชิดซ้าย
อืม
ไม่ยากหรอกจ้ำสองตู้ขาเมือน
ต่ำต่ำเมื่อเลย
ต้องเห็ดยัง
พี่น้องเอาไปก็โอ้ฝั่งไทยนี่ มันสิไปลาวแล้วนี่เนาะ
กรุงเทพมหานคร
ที่จอดรถมันต่อคิวเนาะพี่น้องเอ้ย
ไปน้องมีจัดการ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ ต้องมีคานอีกบ่
มีแล้ว ประมาณจักเท่าไหร่
อืม
เอาเรือกัน ค่าสตุกค่าสแตม
เออ โอ้
ทุกอย่างต้องมีค่า
ต้องเมฆต้องไปปั๊มอ๋อไปปั๊มบัตรคนเท่านี้นี่เนาะ
แม่
ไปปั๊มบัตรคนถ่าแหละพอรถไปใกล้แล้วเราก็จังเอาบัตรตัวนี้ไปเนาะ บัตรรถไปแล้วว่ะ
แม่
เออสิได้เจอบาลีก็ได้เป็นน้องเมฆย่างไปแล้วง่อยๆไปแล้ว อืมต่อคิวพี่น้องเอ้ย ถ้ารถไป อันนั้นเราก็จังให้เพิ่นยืนตอนนั้นให้เพิ่นโอ้โอเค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 
ลงไปน้ำลายรถจัก
เนาะ คือบ่ลง <laughs>
อืม
เออ อันตู้แรกนี่ก็ยื่นเบิดเลยเนาะทั้งบัตรรถบัตรคนเนาะ
แม่
ตู้แรกยื่นเบิดเลยทั้งบัตรรถบัตรคน แล้วก็ตู้สอง ยื่นแต่บัตรสปอร์ตรถเนาะ ขากลับมันนี่
แม่
พี่น้องโอเคโอเค พอฮู้แล้วแหละฝั่งไทยขากลับนี่มีแค่สองอย่าง ตอนมาก็สองเมื่อก็สองเนาะ
อ่า เจ้า สมมติเจ้ามาผู้เดียวเจ้าต้องจ้ำก่อน กลับมาเอารถไปตู้สองเอารถไปใกล้ๆตู้สองแล้วจึงยืน
จังลงไปยืนอีกเทื่อนึง
แม่แม่
โอเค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  เออ
เอารถแล้ว
โอเค พี่น้องเอ้ย ข้ามมา
แจ่มแจ้ง
ฮอดลาวบาดนี่ มาวนเอารถบาลีกัน
น้ำก็ใสไฟก็สว่าง หักคนนี้เราไปยัง ดึกแล้ว
เฮ็ด เฮ็ดโอ้โห โอ้โห เห็นคือเห็นเอายังไว้หลังรถใครแป๊บๆอยู่
ฮะของข่อยนี่แล้ว เสื้อผ้า
อืม
เสื้อผ้าไปฝากน้องส้มโอ แต่ว่าเมย์เพิ่นฝากมาแต่เมื่อวานบ่ได้เอาลงแตรถนะ
อื
เดี๋ยวไปพูดเพิ่นก็สิตรวจอีกเอ้าไปยัง
ม
หอบไปหอบมานะ
เออ
เดี๋ยวมาเอาก่อนมามาเอาเครื่องเอาของบาดทีนี้
ปึ๊บ โอเค พี่น้อง กลับมาฮอดบ้านเฮา ก็มาเอารถเนาะ
ฝนลงอีกเนาะ
ฝนตก
เออ
ฝนตกอีกเทื่อหนึ่งเลย
มีกล่องของฝากจักไผฝากมาให้
เออ
น้องอันนั้น
โอเคโอเค เอออันนี้ค่อยเด้
เจ้า
แม่เราให้เด้
อืม มาหุ่งได้ค่ะ
มา มาหุ่งก็ เอาจักหมากจักใดก็ได้เพราะดูกัน นำคนนี่
เออ
นี่
เออ น่ะ
กับอัน ขาหมูบ่มาฝากแม่ยุรินั่นแหละ
แม่น
กล่องจักใดนั่นแหละอยู่ มา น้ำใจแม่เพิ่นเนาะ เอาของดีๆแซ่บๆให้พี่น้อง เออ บ่ได้มือต่ำ
แบ่ง แบ่งพูดแบ่งส่วนก่อน เป็นยังไง
<laughs> มักนาวมักหุ่งเนาะ มักงามได้เราให้ก็ได้ นี่ลีโล ลูกขลุกอยู่
จะตำแซ่บน้ำหุ่งบาน
โอ้มักหุ่งป้อมเนาะ เบิ่งให้กลัวประธานป้อง คำหล่อมอยู่ อ่า
โอ้ย
มักนาวให้บ่
เออ เออ
แม่วันเนาะเราให้ แม่วันทางเพิ่นรู้จักกับ บ่เตียงพี่น้องเอ้ย
ไม่วัน
สองลูกห้าพันผู้ใดบ้านเฮาน่ะ
เอาเก็บไว้ก่อน
<laughs> เกิน
เพลงเนาะ โอเค
เออ จำได้แล้วกับข้าวมันไก่น่ะ
เออ
ให้ข้อยแหน่
ให้อยู่ดอก
เอ้ายันยันลืมนี่แหล้วยันบ่ได้ให้เมียเนาะ
เห็นอยู่
<laughs> เออ พี่น้อง
โอ้ย
เป่าลายบักจ้อยก็มีเนาะ อ่า
อันนั้น แม่เพิ่นฝากมาให้ น้องโม กับน้องหวานน้ำหวาน
อืม โอเคโอเค
น้องน้ำหวาน มันจะมัดแบบนี้เนาะ
มัดตายเลยติ
แม่จะมัดตาย
เออ คือเป็นจั่งซั้น
นี่นะ เนาะ
มีหยังอันนั้นตัวนั้นน่ะ
มัดตาย
บ่มีหยังตัวนี้
พอสิแกะเอาถุงมา
เออ
มันสุด
อินทวารัม ป๊าเมื่อตั้งไว้เรือนนี่คักได้เนาะดอกไผ่นี่
เออคักอยู่ก็จะสิจ่ายว่าจ่ายไหวบ่
ฮอดบ่แสนบาทนี่เนาะ
ไผ
อันนี้
อันอันเดียวนี่
แม่
มันก็บ่ฮอดดอกเนาะ มันนำมือนำใดนี่
ป๊าข้อยว่าย้านฮอดเดะ
อืม บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่
มันแสนบาทเพิ่นเพิ่นก็บ่ใช้แหละ
โอ้ต้นใหญ่แท้เนาะน่ะ
มันก็ได้ โอ้โหแม่น แม่น เอาเอาอย่างนี้นะ
เอากล่องเดียวก็ได้เอาตัวใดก็ได้มันมีหยังแหน่ซะ
เจ้าบ่กินบ่
ฮะเอ้าก็จะว่าเรือนเจ้าหลายคนเป็นหยัง
เจ้าบ่กิน บ่
ซีเรียสดอก
เอาไปเลย
นี่ก็ได้ มีจักกล่องน่ะ สี่บ่ เออก็อยากให้มันส่ำกันก็คนละสอง เลือกเอาแล้วตัวใดก็ได้ดอก
บ่ปันกัน มันมัน
ให้มันสมส่วนบ่ <laughs> นี่นะ
บ่รัดเอาเปรียบกันนะ อืม
บ่เอารัดเอาเปรียบ <laughs>
ยันเขาโต้เขาเนียง
โอเค
เออเอา ไป
เอ้ย
อ้อ ค่อยๆไป
อืม เห็นบ่
อืม
เสื้อผ้าเนาะ
อืม
เสื้อผ้าหน้าแพร บ่ลีจอดไว้นี้ยังบ่ได้ป้ายอยู่พี่น้องเอ้ยสิได้ป้ายเลขงามๆแล้วสิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ
บ่ได้ขายเพิ่นก็ได้
อ้าว
เสียเงิน
สิซื้อเลขบ่
เสียเงินนำ
ซื้อหวยติ <laughs>
ไป
โอเค พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ อืมมันหยังอะนะ <laughs> เออ ไปมันสิดึกสิดื่นพี่น้องเอ้ยแล้วขออนุญาตจบคลิป
โดย
แล้วก็เฮาสิเมื่อ งานบุญวันเกิดน้องวาสนาลูกสาวบ่าวบุญป้าจ้อยอีกนะพี่น้องเอ้ยไปต่อดึกดื่นอยู่พุ่นอีก
โดย โดย
เนาะกลับมาแต่มุกหลายเวียกหลายงานนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เออเอาขอบคุณบ่าวเตียงหลายๆพาไปเยี่ยมไอ้เขียวมื้อนี้เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
ขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ย
ไปสะดวกมาสะดวก
อืม
ไปเฮาไปรถโดยสารก็ไปก็สะดวกมาสะดวกอยู่แต่เฮาใช้เวลาหน่อยนึง
แม่น
มันช้าเนาะรอรถรอลางพี่น้องเอ้ย ไปโอเคอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเด้อ
อืมสบายดีพี่น้อีงเอ้ยไป
สบายด พี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนไป
เดินทางกลับ
น้องเมฆไป อันนี้
สบายดี
ไปไปไปพี่น้องสามหนุ่มซุ่มใจ โดยเจอกันเด้อพี่น้องติดตามอาการไอ้เขียวนำกันต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้บอลี่ไปเยี่ยมเนาะรอบที่สามแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ รอบที่สามรอบที่ว่ากันสิได้ไปมื้อใดยามใดอีกกะ พังเบิ่งเนาะเอาขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่ติดตาม อาการไอ้เขียวเนาะ ตั้งแต่ต้นจนฮอดมื้อนี้เลาดีขึ้นหลาย แล้วก็เลาสิเป็นแนวใดต่อไปก็รอติดตามนำกันเนาะ ขอบบุญขอบคุณแม่วันสุริเพชรเป็นอย่างสูงที่เพิ่นเมตตาช่วยค่ากับข้าวกับน้ำเลาเนาะ แล้วก็ช่วยเหลือผู้ทุกข์ผู้ยากโดยตลอดมาเนาะ ขอบบุญขอบคุณแม่เพิ่นหลายๆ ให้บุญค้ำบุญชู ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวย ให้โชคให้หมาน ให้ค้าได้ขายหมานเด้อแม่เด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้เฮงๆปังๆเนาะ สาธุ ขอบบุญขอบคุณเบิดซุผู้ซุคนที่ส่งกำลังใจมาให้พี่น้อง ให้ร่ำรวย อยู่ดีมีแฮงเด้อ วันแม่มื้อนี้ก็ สิบสอง สิงหาเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดซุผู้ซุคน ร่ำรวย สาธุ ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายเนาะ โดย